สิบจุดหนึ่งเก้า น.เริ่มเลยครับ
ไม่มีร้านเปิดเลยอีดอก
โอเค
เสียงผู้ชาย
ท่านผู้ชมครับ ตกลงเป็นเสียงผู้ชาย
ฮะ
ขอฟังอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมอยากฟังอีกทีแน่ๆแล้วช่วยกันวิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือแตงโมจริงนะ แล้วเสียงผู้ชายจะไปอยู่ในใกล้โทรศัพท์มือถือได้อย่างไรฟังอีกทีหนึ่งครับเชิญครับ
ไม่มีร้านเปิดเลยอีดอก
จบแค่นี้นะครับ จบแค่นี้ เอ๊ะ จบไหมครับหรือมีเสียงตลอดแนวพูดให้ต้องเปิดให้เต็มเลยนะครับไม่งั้นท่านผู้ชมจะไม่ได้ยิน
อันนี้น่าจะน่าจะซ้ำเสียงหมดแล้วค่ะอาจารย์
ซ้ำนะครับโอเค
ค่ะ
อันนี้คือเสียงที่เราได้ยินเก๋ฟังเข้าใจไหมพูดว่าอะไร
ไม่เห็นมีร้านเปิดเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ป่ะ
หรือไม่มีไม่เห็นมีอะไรเปิดเลยอย่างนี้นะ
เหมือนอะไรทำนองนั้นเขากำลังหาอะไร
แต่คนพูดอะต้องถือโทรศัพท์แน่นอนเพราะมันชัดมาก
ต้องถือโทรศัพท์ แล้วใคร แล้วใคร นะครับ แต่ทีนี้ คลิปที่สองจากนั้นอีกสามนาที อีกสามนาทีนะครับ เสียงต่อไปนี้ให้ฟังดีๆนะครับให้ฟังดีๆว่ามันมีแค่คำ อุทานหรือสักอย่างคำเดียวเอง แต่ท่านผู้ชมนึกถึงใคร ลองดูนะครับเชิญครับ
โอ้โหแค่อุทานก็จำได้แล้วอะ
อย่าเป็นพูดเป็นเล่นไปอย่าพูดออกอากาศนะคุณเก๋ถึงแม้ในใจเราจะรู้ว่าเสียงคล้ายใคร
ค่ะ
แต่ว่า อะไรทำไมถึงมีสองคลิปนี้เกิดขึ้นและกู้กลับมาได้
ค่ะ
จะจริงหรือไม่ จะจริงหรือไม่ ผมจะไม่ยืนยันจนกว่าจะได้มือถือของจริงและ ดี เอส ไอ ดูดข้อมูลและกู้กลับมาได้จริงๆทีนี้
ค่ะ
สิบจุดหนึ่งเก้า น.เริ่มเลยครับ
ไม่มีร้านเปิดเลยอีดอก
โอเค
เสียงผู้ชาย
ท่านผู้ชมครับ ตกลงเป็นเสียงผู้ชาย
ฮะ
ขอฟังอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมอยากฟังอีกทีแน่ๆแล้วช่วยกันวิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือแตงโมจริงนะ แล้วเสียงผู้ชายจะไปอยู่ในใกล้โทรศัพท์มือถือได้อย่างไรฟังอีกทีหนึ่งครับเชิญครับ
ไม่เห็นมีร้านเปิดเลยอีดอก
จบแค่นี้นะครับ จบแค่นี้ เอ๊ะ จบไหมครับหรือมีเสียงตลอดแนวพูดให้ต้องเปิดให้เต็มเลยนะครับไม่งั้นท่านผู้ชมจะไม่ได้ยิน
อันนี้น่าจะน่าจะซ้ำเสียงหมดแล้วค่ะอาจารย์
ซ้ำนะครับโอเค
ค่ะ
อันนี้คือเสียงที่เราได้ยินเก๋ฟังเข้าใจไหมพูดว่าอะไร
ไม่เห็นมีร้านเปิดเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ป่ะ
หรือไม่มีไม่เห็นมีอะไรเปิดเลยอย่างนี้นะ
เหมือนอะไรทำนองนั้นเขากำลังหาอะไร
แต่คนพูดอะต้องถือโทรศัพท์แน่นอนเพราะมันชัดมาก
ต้องถือโทรศัพท์ แล้วใคร แล้วใคร นะครับ แต่ทีนี้ คลิปที่สองจากนั้นอีกสามนาที อีกสามนาทีนะครับ เสียงต่อไปนี้ให้ฟังดีๆนะครับให้ฟังดีๆว่ามันมีแค่คำ อุทานหรือสักอย่างคำเดียวเอง แต่ท่านผู้ชมนึกถึงใคร ลองดูนะครับเชิญครับ
โอ้โหแค่อุทานก็จำได้แล้วอะ
อย่าเป็นพูดเป็นเล่นไปอย่าพูดออกอากาศนะคุณเก๋ถึงแม้ในใจเราจะรู้ว่าเสียงคล้ายใคร
ค่ะ
แต่ว่า อะไรทำไมถึงมีสองคลิปนี้เกิดขึ้นแล้วกู้กลับมาได้
ค่ะ
จะจริงหรือไม่ จะจริงหรือไม่ ผมจะไม่ยืนยันจนกว่าจะได้มือถือของจริงและ ดี เอส ไอ ดูดข้อมูลและกู้กลับมาได้จริงๆทีนี้
ค่ะ
สิบจุดหนึ่งเก้า น.เริ่มเลยครับ
ไม่เห็นมีร้านเปิดเลยอีดอก
โอเค
เสียงผู้ชาย
ท่านผู้ชมครับ ตกลงเป็นเสียงผู้ชาย
ฮะ
ขอฟังอีกที